ตอนที่ยี่สิบห้า เราจะไปแต่งงานกันที่นั่น ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับและเสียงดนตรีคลอเบาๆในงานเลี้ยงของคุณหญิงซ่อนแก้วและคุณหญิงกิ่นจันทร์ที่จะถือโอกาสเปิดตัวเครื่องเพชรคอลเลกชันใหม่ของพิสตีนเจมบริษัทจิวเวลรี่ที่ตระกูลวรพัฒน์ศิริชยกุลเป็นเจ้าของถือเป็นที่จับตามองของทุกคนที่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของการจัดงานในครั้งนี้เดิมทีแล้วงานของท่านทั้งสองจะจัดขึ้นคนละวันทว่าคุณหญิงกลองทองดันเลื่อนงานแต่งงานของเจตพิพัฒน์และลี่หลินขึ้นมาผลก็เลยอย่างที่เห็นงานถูกจัดรวบเป็นงานเดียวกันไปเลยเสียอย่างนั้น บริเวณงานถูกตกแต่งอย่างหรูหราด้วยผ้าม่านสีทองและพรมแดงที่ทอดยาวจากทางเข้าไปจนถึงเวทีกลางงานดอกไม้สดหอมหวานถูกจัดวางประดับประดาไปทั่วทั้งกุหลาบขาวทิวลิปและกล้วยไม้สีฟ้าที่เสริมสร้างความวิจิตรงดงามให้กับบรรยากาศโดยรอบในขณะที่แขกผู้มีเกียรติต่างทยอยเข้างานและถูกต้อนรับด้วยเครื่องดื่มแชมเปญสีประกายทองและคานาเป้ที่จัดเตรียมอย่างพิถีพิถันพิธีกรผู้มีชื่อเสียงเริ่มกล่าวต้อนรับพร้อมกับการแนะนำการแสดงที่นัตตี้เป็นผู้ทำการแสดงในวันนี้ดนตรีไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้ดังขึ้นมาอย่างไต่ระดับทำนองไพเราะเสนาะหูและไม่เหมือนใครจนแขกเหรื่อประทับใจปรบมือเกรียวกราวร่างเล็กของโอเมก้าไล่ลำออกมาอย่างอ่อนช้อยสร้างความประทับใจให้แก่ทุกคนที่พบเจอตั้งแต่แรกเห็นและไม่พ้นสายตาของเจตพิพัฒน์ที่มีความชื่นชมในตัวของคนรักน้องรำสวยนะคะพี่เจตวิวิทวินน้องชายต่างพ่อแม่กล่าวพลางชนแก้วเครื่องมือในมือของหมอเจตแน่นอนสิวินคุยกับน้องแต่ตาไม่ละไปจากนัตตี้สักนาทีเดียว ไม่มองหน้าพวกเราหน่อยล่ะคะพี่เจตคมพีรพัฒน์เดินเข้ามาแซวพร้อมกับสองพี่น้องอย่างพลอาทิตย์และนราวิทย์เอาเลยครับทุกคนพี่เจตเขาภูมิใจของเขานะครับเจตพิพัฒน์ไม่มีสติมากพอจะคุยกับลูกพี่ลูกน้องเลยเพราะมัวแต่หลงไหลในความสามารถของโอเมก้าคนสวยที่อยู่บนเวทีหม่อมย่าซ่อนแก้วกับหม่อมย่ากิ่นจันทร์ดูจะพอใจมากเลยนะครับงานนี้น้องนัตตี้คงเอาอยู่ คมพีรพัฒน์กล่าวเหลือแค่คุณย่ากองทองนั่นแหละหลังงานเลี้ยงพี่จะคุยกับพวกท่านเรื่องน้องนัตตี้มีอะไรให้พวกเราช่วยพี่เจตก็บอกได้เลยนะครับขอบใจพวกนายนะแล้วก็ขอโทษที่ต้องทิ้งปัญหาไว้ให้ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้แต่งงานกับคนที่คุณย่าหามาให้พวกนายก็คงพวกเราไม่ยอมหรอกครับ พี่เจตอย่ากังวลจากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นเมื่อได้ยินคำหยอกล้อที่เอาเข้าจริงมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะสี่หนุ่มจะไม่มีทางถูกคลุมถุงชนเสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นเพลงที่มีจังหวะคึกคักมากขึ้นเมื่อ